ถ้าผู้ชายอายุ ห้าสิบเจ็ด เนี่ย ฮอร์โมนเพศชายเนี่ย มันจะลดลงทุกคนไหมครับ
ลดลงค่ะ ต้องตอบว่าลดลงนะคะ แต่ว่าของผู้ชายมันจะไม่ได้ลดลงเหมือนของผู้หญิงนะ ของผู้หญิงเนี่ย คือพอเข้าสู่วัยทองปุ๊บอะ คือรังไข่อะมันผลิตฮอร์โมนเพศแบบแทบจะไม่ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะกว่าของคุณผู้ชายนะคะ แต่ว่าของคุณผู้ชายเนี่ยก็คือ เอ่อ มันยังมีการสร้างนะคะ พวกฮอร์โมนเพศชายได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะสร้างได้ในปริมาณที่น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการลดลงของฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วค่ะ เออ จริงๆหมอแนะนำว่าก็ไปตรวจนะคะ จริงๆไม่ได้เรื่องแค่เซ็กซ์อย่างเดียวเนาะ ในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายมันก็ช่วยในเรื่องของความจำนะคะ กระดูกกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ด้วยเนาะ เออ หรือว่าอารมณ์อย่างเงี้ยที่มัน มัน มัน มันเขาเรียกว่าอาจจะฉุนเฉียวง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการตัดสิน ถ้าผู้ชายอย่างเงี้ย ในเรื่องของการตัดสินใจบางทีเนี่ยคือในช่วงที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะอะ การตัดสินใจจะดีแบบโชะโชะโชะ แต่บางทีอะพอ พอ พอฮอร์โมนเพศชายมันน้อยแล้ว บางทีเรื่องของการตัดสินใจอาจต้องแบบ เอ๊ะ เหมือนแบบ เอ๊ะ เราตัดสินใจช้า เหมือนแบบมันมีอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าเปลี่ยนอะ
ค่ะ
เออ ใช่ ตัดสินใจไม่ค่อยได้เลย หรือตัดสินใจช้า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเริ่มแล้วว่าในเรื่อง เออ มีในเรื่องของฮอร์โมนเพศที่มันเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ต้องไป ไปดูนะ อายุเยอะๆก็แนะนำว่าอย่างน้อยอะค่ะ ไปตรวจสุขภาพ ตรวจดูฮอร์โมนนะคะ สักปีละครั้งอย่างงี้ก็ได้นะคะ จะได้ทำให้เรามีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพที่ดีค่ะ
รักคืออะไร